อืม ใส่จานนี่สิลูก หุบขาหน่อยจ้ะ นี่ไงเต้าหู้จะเอาให้ อืม นี่มันจะเป่ากัน อุ้ยอุ้ย อะไรไหมคะ ว้าวไหน อ่ะ เต้าหู้เต้าหู้กันอืม ใช้มือเลยเหรอคะ ร้อนเอาอันนี้อันนี้เย็นแล้วลูกตักกินตรงนั้น จ้า ตักเลยค่ะ ตักเลยค่ะ อ่ะอ่ะ อ้ำ ตักไหม จ้ะจ้ะ อะไรไหมคะ ว้าวเก่งจริงเลย อืม ที่ละลูก ค่ะ เป่าด้วยนะร้อนหรือเปล่า กินน้ำซุปด้วย เยี่ยม เยี่ยมไหมคะ เอาไข่ด้วยเลยค่ะลูก มีฟักทองด้วยเห็นไหม ไข่ เป่าก่อนนะคะเป่าก่อนมันร้อนลูก เอาอันนี้เย็นแล้วไม่จะเป่าแล้วเนี่ยอันนี้ร้อนอยู่ จะเอาน้ำซุปเหรอคะ กินเลยลูก เอาไข่เหรอคะ